สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับ ที่รักนกเขาใหญ่นะครับผมนะครับ ช่วงนี้นะครับผมนะครับบ่าวเกศนะครับ อาจจะเงียบๆไปนะครับบ่ได้ไปไสนะครับผมนะครับ นกไทยขนนะครับผมนะครับบ่ได้ออกต่อทั้งไหนเลยนะครับ นกปลาก็เงียบนะครับต้องรอวานเขาวานน้ำแล้วครับผมนะครับ ตามฤดูกาลนะครับผม คลิปนี้ผมมีนะครับ นกนะครับ คารมป่านะครับตัวนี้นะครับ เปิดพอได้ฟังนะครับผมนะครับ เป็นนก ต่อได้นะครับ หน้าง่ำนะครับ คล้ายๆจะเป็นหน้าหมากรุก หรือเปล่ากับบรูนะครับผม เป็นนกสองกุ๊กสองกุ๊กบางเทื่อได้ยินคำแรกนะครับ กุ๊กกู้กู้กุ๊กกุ๊กเทื่อเดียวนะครับผม นอกจากนั้นก็เป็นนกกุ๊กเดียวนะครับผมก็เลยว่าเป็นสองกุ๊กหอยนะครับ ก็คือบ่เป็นหนึ่งกุ๊กโดยตรงนะครับผมนะครับ นกตัวนี้นะครับ แต่นะครับบ่ได้มาคารมนะครับ คลิปปีกคารมนะครับ มีแน่นอนแล้วก็นาบักลูก หรือเปล่าครับนางง่ำบอนะครับผมนะครับ
โอ้ยว่าเอาใส่น้ำนะลูกเอาใส่น้ำแล้วมันสิบ่มีฟองเด้ สิบ่เป็นฟองเลยค่ะ เอาไว้ซะก่อนเอาวางไว้นอกนะ แล้วแม่ทอนทาน